ได้แล้ว
อ่ะโอเคอ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนู ก็มาขายเขาเกิลเดินนะคะ มันมี3คนค่ะ นี่ค่ะ
สีเหลือง สีเขียว สีชมพู
ไม่สีส้ม
อ๋อสีส้ม
สวัสดีนะคะ100 ขวบค่ะ
โอเคค่ะน้องเราจะมาแกะกล่องนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นแก่แบบนี้นะคะ นี่
มันจะมีตรงให้แกะใช่ไหมคะ
ใช่ ที่มีหมดเลยนั่นแหละค่ะ
ไม่ช่วยไหม ไม่ช่วยไหม
หนูคิดว่าจะได้สีส้มอันนี้นะคะ
ค่ะ
ได้สีส้มเลยนะคะ หนูไม่รู้ก็ได้สีอะไรไง ให้หนูจะลองแกะดูก่อนนะคะ
เปิดฝาได้ไหม หมุนใช่ไหมคะ แล้วมันมีอะไรคะ
หนูได้ถุงใหญ่อ่ะ
แกะดูดิ เอามือหยิบออกมา
มันหยิบไม่ได
หยิบได้ไหมลูก
้ หนูหยิบไม่ได้
มันเป็นขนมนะคะ
อีกอันนึงคือ
อันเป็นขนม
ไม่มีไม่
อันนี้ใส่ของได้ค่ะ เก็บของได้
อั นนี้มันไม่มีเซอร์ไพรส์อ่ะ
มันไม่มีเซอร์ไพรส์ลูก มันเป็นแบบว่าให้เราเก็บของไง เนี่ย แล้วก็เอาของใส่ไปในนี้ไง
เฮ้ยอย่าปิด
เอาของตุ๊กตาหนูเก็บได้นะ
แกะก่อน
เก็บเงินก็ได้ เอาเงินมาหยอดกระปุกออมสินแล้ว
แกะก่อน
โอเค บ๊ายบายยัง
ไม่บายอย่าเพิ่งเราไปอยู่ก่อนแม่ตอบก่อนก่อน ตอบก่อนรอแป๊บ
ก็จะเป็นกล่องเหล็กแบบนี้นะคะ น้องๆสามารถใส่ของเล่นได้เนาะ แล้วก็จะมีขนมให้ข้างในนะคะเป็นขนมคุกกี้
หนูจะเอาของมาให้ ค่ะ
มา
หนูเอาให้ค่ะนี้
เสร็จยังจ๊ะ
นั่นค่ะ หนูค่ะอีกตัวนึงค่ะ